แล้วก็เอาโคลนตกมือมาไว้ตรงนี้ด้วยนะ เยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีครับ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สามก่อนสิแม่ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับออมบุญอีกแล้วนะครับ ตอนที่ออมบุญเรียนนะครับออมบุญเรียนตอนน้ำอีกครับ แล้วตอนนี้นะครับ ตอนเย็นออมบุญก็จะมาทำไข่เด้งดึ๋งแล้วครับ เราบุญก็จะมี อุปกรณ์แล้วนะครับ นี่ก็จะมี อันแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นไข่ไก่ครับ จากนั้นอันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ แต่มันจะคนละอันกันครับ ว่ามันมีแบบสีดำนะครับ เพื่อนๆจะไม่รู้นะครับ ว่ามันจะเป็นโซดาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่ครับ มันต้องเป็นน้ำส้มสายชูครับ น้ำส้มสายชูนะครับ
ไข่ใส่แก้ว
แค่วางลงไว้ในนี้เลย
เอาใส่แก้ว
ไม่ใช่ลูกเอาไข่ใส่แก้วค่ะ
เอาไข่ใส่แก้วนะครับ
เบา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 
เบา
แล้วเราต้องแช่
อ่า
แล้วเราต้องแช่นะครับ
ปิดไฟ
จากนั้นเราก็ให้แม่ช่วยเปิดครับ
แล้วให้ อ่ะ
อ่าเท
โอเคจากนั้นเรา
ค่อยๆเท เทให้ท่วมไข่
นี่
ค่อยๆค่อยๆพอ
เทช่วมไข่นี่
โอเค
ได้แล้วครับดีแล้วเราต้องแช่เวลานานมากเลยนะครับ จนกว่ามันจะได้นะ
เราจะแช่ไว้1คืนค่ะ
แช่ไว้1คืนครับ แล้วมันจะได้พรุ่งนี้ค่ะ ครับดีเราต้องแช่ไว้1คืนก่อนรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูไข่เด้งดึ๋งใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวมาอัดตอนเช้าเลยนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนนี้มันเย็นแล้วด้วยนะครับ แล้วมันก็จะไปเล่นเกมนะครับ เล่นเกมอะไรพอ
กด
แต่มันจะเป็นยังไงนี่ครับ
นี่ไง ดูสิ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ
เหมือนจะฟู่ๆขึ้นเลยนะคะ
มันจะฟูฟูกลิ่นดูมันก็จะ เป็นเหมือนกาวเลยครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับอบุญก็อยากมาลองทำให้เพื่อนดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ด้วยนะครับ นี่เลยครับ1คืนผ่านไปนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะดูดีแค่ไหนนะครับ ว่านี่เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่นะครับ อาวุธก็ล้างเสร็จแล้วนะคะกับไข่เด้งดึ๋งของเราเพื่อนๆต้องจับมันช้าๆนะครับ ถ้าจับแรงมันแตกเลยครับดิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม น่ารักน่ารักไหมครับบุญชอบ
นุ่มไหมคะเอาบุญนุ่มไหมคะ
นุ่มครับดีนุ่มนุ่มนุ่ม
ลองโยนเบาๆด้วยเนี่ย
อ่ะ
นุ่มไข่ชีสเลย
เห็นไหมลองโยนเบาๆนะเนี่ยมันเด้งใช่ไหม
อ๋อเด้ง เบาๆโอเคเด้งดึง
นี่แบบนี้นะครับเด้งดึ๋ง ก็เป็นผลงานที่นั่นแหละถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับดี ก็ปีหน้านะครับถ้าเพื่อนๆอยากเอาอะไรมันออกนะครับ มัน ก็ยังเป็น
เดี๋ยว
มันยังไม่มีเบือกนะครับมันยังไม่มีเบือก นะครับดีสำหรับ วันนี้เพื่อนๆถ้าอยากดูใกล้ๆก็นี่ นี่ นะครับก็ดีเอาวางไข่ไว้ชามก่อน จากนั้นนะครับเพื่อนๆโอ้โห เห็นรอยแตกนิดนึงแต่ก็จะมาเถอะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าอยากทำนะครับก็ทำตามเหมือนที่ยังทำเมื่อวานครับ เดี๋ยวนี้นะครับถ้า เพื่อนๆชอบไหมครับถ้าอยากดูอีกอ่ะ นี่ น่ารักน่ารักใช่ไหมครับบุญก็ชอบไข่เด้งดึ๋งนะครับ นี่เด้งดึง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  นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบุญก็ชอบไข่เด้งดึ๋งมากเลยนะครับถ้าอยากดูคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ไปดูกันเลยนะครับเจอกันในคอมพิวเตอร์ในคลิปครับบ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อให้แจ้งคลิปใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ต้องลาไปกับ ไข่เด้งดึ๋งของบูดด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย